อ๋อตอนนี้นะคะน้ำมันท่วมขาดข้างบนนะคะข้างบนตรงที่คันคลองสุดเพราะว่าที่เขาก่อสร้างเขาก่อสร้างมาเพียงเอ่อเลยจากตรงนี้ไปประมาณ ห้าห้าเอ่อหกห้าหกร้อยเมตรนี่แหละค่ะแล้วคราวนี้เสร็จแล้วน้ำมันมาแล้วตรงโน้นเขาขุดลอกคลองคันคลองต่ำพอน้ำมา
คลองอะไรฮะเนี่ย
คลองวังแดงค่ะคลองวังแดง
แล้วเป็นไง
พอเอ่อก็พอพอน้ำมามวลน้ำมามากๆมันจะขาดคันคลองต่ำ
แล้วมันไปท่วมอะไรบ้างอะ
ค่ะ ท่วมไร่นาค่ะท่วมนาท่วมที่นาที่แน่ๆและที่นาแล้วก็ท่วมไปถึงวังหินเพลิงค่ะวังหินเพลิงที่ที่เห็นที่ผ่านมานะ
หมู่ไหนตำบลบ้าง
อยู่ตำบลเขาทรายที่ที่ตำบลเขาทรายที่ที่ผ่านเลยจากตรงนี้ไปประมาณห้ากิโลนะคะเอ่อตรงนั้นน่ะน้ำท่วมโรงเรียนท่วมมากค่ะเพราะว่าน้ำมวลจากตรงนี้เพราะว่ามันออกกลางทุ่งนาแล้วก็ไปตรงที่เอ่อสะพานอนามัยนะสะพาน อนามัยที่หน้าวัดวังแดงตรงนี้แหละค่ะแล้วคราวนี้น้ำมันดูดไปแล้วก็คันเหมืองคันคลองขาดอีก ขาดสามช่องเลยทีนี้น้ำจะไปรวมกันอยู่ตรงโน้นส่วนน้ำฝั่งตรงนี้ก็จะลงไปทับคอ อันนี้ลงไปทับคอแน่นอนที่ไปหนองระกำไปหมู่แปดหมู่เอ่อหมู่สิบสองพวกนี้น้ำนี้ไปตรงโน้นหมดเลย
ตอนนี้ท่วมหมดแล้ว
ค่ะท่วมหมดแล้วตอนนี้เพราะว่า
ของของ
ถ้าถ้าจุดนี้พังนี่ก็จะ
ครับน้ำก็จะลงบ่าไปที่อำเภอทับคล้ออย่างรวดเร็วนะครับบ้านที่อยู่ใต้ใต้ลงไปเนี่ยก็จะท่วมฉับพลันนะครับเก็บสิ่งของไม่ทันหากเกิดตอนกลางคืนก็จะเกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับอำเภอเมืองนาคเองก็ต้องมารู้สภาพที่นี่แล้วท่านนายอำเภอก็จะได้ไปจัดเตรียมนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองนาคเองก็ได้ดำเนินการไปพร้อมๆกันครับสำหรับเมืองนาคประตูน้ำทั้งห้าแห่งนะครับได้เปิดยกบานคือเปิดสูงสุดนะครับตั้งแต่วันจันทร์เวลาประมาณสี่โมงเย็นทั้งหมดแล้วนะครับและ หลังจากนั้นนะครับท่านนายอำเภอได้ตรวจสอบพื้นที่โดยใช้รถจักรยานยนต์เนี่ยไปกับชาวบ้านไปไปกับผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งในการตรวจพื้นที่ตำบลภูมิและตำบลห้วยเขนนะครับหลังจากนั้นท่านตัดสินใจนำรถ แมคโครจำนวนสามคันนะครับเปิดทางน้ำให้ไหลอย่างสะดวกครับโดยใช้งบที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรอนุมัติมาให้ครั้งละ ห้าแสน บาทครับหากไม่เพียงพอก็จะขออนุมัติเพิ่มเติมครับ